อ้าวทำอะไรอ่ะ
อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้จะมาดูไอ้นี่ดูความแข็งแรงของตัวคอกกับหลังคาที่
สั่งงาน
มันเชื่อมต่อกันมาไง เช็คความแข็งแรงให้ว่าวิ่งไปแล้วมันจะบินไหมมันจะลอยไหม วันนี้เดี๋ยววันนี้ อั้นซิ่งจะพามาดูรถราคาแสนต้นๆแสนไม่เกินแสน ไม่เกิน130,000 140,000ไม่เกินจับต้องได้แล้วก็ใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เครื่องเกียร์ดีแน่นอนมาดูกัน นี่เลย นะครับกลับไปที่เดิมไม่ใช่กับ Ford Ranger ปี
อะไรอ่ะ <laughs> เอ้า
09 Ford Ranger ปี 09 XLT นะ
XLE
ปี 09 XLT สีสวยมาดูเลยรอบคันเลย มาดูเลย สีสวย เงาวับฉ่ำๆเลยสี เงาวับฉ่ำๆเลย เป็นไงสีสวยนะ สีสวยครับสภาพสีนี่คือเอาไปเลย 90% บวก 90% บวกเอาไปเลยสี
เอ้ามีไฟเขียวตรงนี้ด้วย
09 ใช่มีไฟเลี้ยวด้วยเพราะเป็นตัว XLT
XLE
บันไดข้างมีเพราะเป็นตัว High Laser ตัวยกสูง แคปเปิดได้นะ นี่ดู นี่กว้าง
เออ
แคปเปิดได้นะ หลังคา พร้อม ข้างบนเป็นหลังคาผ้าใบ ใช้งานได้จริงนะ ไม่ต้องกลัว แม็กคู่ตัว ยางยังใช้ได้อีก ยางใช้ได้ครับ
แค่สองรอบ
แม็กของฟอร์ดเลยแม็กคู่ตัวเลย เดิมๆเลย รถสวย สีสวยสวยเลย XLT นะXLT นี่ครับ สวยๆเลยโอเค สีสวย
ข้างล่างนะ
ข้างล่าง ข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอนี่มีกันโคลงให้นะ
เออ ทางลง
มีกันโคลงให้ด้วยฟอร์ด
มีทางด้วย
มีกันโคลงให้ด้วยแล้วก็โช้คต้นใหญ่กว่าเดิมเสริมความแข็งแรง ไฟท้ายสวยๆ สวย ภายใน
อะไร
ไม่ใช่ในรถ <laughs> ภายในรถ
<laughs>
วิทยุดังแอร์เย็น เกียร์ธรรมดา แคปเปิดได้ ไง สวยๆ ขับเลยนี่ ภาษี69
ข้าวโอ้
ภาษี69 กุมภา69อีกปีหนึ่งเต็มๆอ่ะ ดูห้องเครื่อง เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง เช็คก่อนเดี๋ยวฟ้าบอลลูนพุ่ง
เอาพึ่ง
สตาร์ทแล้วไงเนี่ยสตาร์ทแล้วเหรอเนี่ย
หาเลยนะ
สตาร์ทแล้วเหรอ
เหรอ
สตาร์ทแล้วไงเนี่ย อ๋อสตาร์ทแล้วจริงๆ เดิม สวย เครื่องเงียบ ภายใน เครื่องเงียบสวย มาเดี๋ยวมาดูราคากันมาฟังราคากัน ว่าวันจะว้าวขนาดไหน Ford Ranger ปี09 XLT วิทยุดังแอร์เย็น แคปเปิดได้วิทยุดังแอร์เย็นแคปเปิดได้ภาษี69ภาษี69นะภาษีเต็มปี แล้วก็เครื่องเงียบๆอย่างนี้นะสีฉ่ำๆอย่างนี้นะ รถพร้อมใช้งานเลยอ่ะภาษีเต็มปี เอาปะ129,000 บาท
129
129เลขสวยนะ 129เลขไม่ใช่ราคาสวย
เละหัวด้วย เหรอ
129,000 บาทปี09เราได้ไปให้อย่างนี้เลยนะ
ขายถังงาถังผมถังผมถังแหลก
ได้หลังคาด้วยแล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะใช้หรือจะถอดก็ได้แล้วแต่นะอันนี้เราไม่ได้บังคับอะไรคือแล้วแต่ ราคานี้นะครับ129โอนให้พร้อมเลย โอนให้ด้วย
เอิงให้ด้วย
โอนให้ด้วยครับโอนให้ด้วยแล้วก็ให้น้ำมันอีก 1,000 บาท
หนึ่งลัง
<coughs> ใช่ครับ ให้น้ำมันอีก 1,000 บาทมาซื้อกับเราต้องมีอะไรสนุกสนุก ถ้าเพื่อนใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 0639071228 นะครับโทรมาเลยปั๊บยังไงก็รับสายแน่นอนครับแล้วก็เราก็มาคุยกัน ว่าต้องการ ว่าต้องการ ให้ไปส่งหรือว่าจะมารับเองเราก็มาคุยกันได้นะครับผม
เขาอยู่ที่ไหน
อ้าวโอเครถอยู่นครสวรรค์
อ๋อครับ
รถอยู่นครสวรรค์รถอยู่นครสวรรค์นะครับรถอยู่นครสวรรค์นะไม่ว่าจะใกล้ไกลถ้าจะให้ไปส่งได้หมดนะ
มาอยู่
เรามีบริการจะส่งให้ถึงหน้าบ้าน
เอฟหนึ่งรายทางก็ได้
เก็บเงินปลายทางใช่ครับแล้วส่วนการจะส่งเนี่ยเรามาคุยกันโทรมาคุยกันนะครับผมก็ถ้าเมื่อใดสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0639071228 แล้วก็ 0954935259 โทรมาได้ตลอดนะ24 ชั่วโมง แต่หลังเที่ยงคืนครับก็เหมือนเดิมครับก็โทรมาเดี๋ยวผม
เดี๋ยวโทรศัพท์
เดี๋ยวตอนเช้าโทรกลับก็ เน้นโทรดีกว่านะ
เลี้ยงโทร
เน้นโทรดีกว่านะครับเน้นโทรดีกว่านะมันจะได้ รวดเร็วด้วยนะรวดเร็วแล้วก็บางทีคอมเมนต์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ตอบ นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ตอบ โอเคครับยังไงก็ช่องทางการติดต่ออื่นนะครับก็มีใต้คอมเมนต์
ให้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์นะครับผมยังไงก็ ฝาก ติดตาม ด้วยนะครับอั้นซิ่งรถสวยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ราคาโดนๆรถสวยๆนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอตัวก่อน นะขอตัวก่อนเดี๋ยวไปทำรถคันอื่นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก เดี๋ยวให้เพื่อนได้ดูกันอีกโอเคครับ129,000 บาท